ฟิตอีกแล้วนะครับ มันจะเป็น EP7 ไอ้มันจะมีมือพี่หนึ่ง คือไอ้คลิปยาวกูไม่รู้ว่ากูเหนื่อย แล้วมึงเลิกติดตามกูหาพ่อมึงอ่ะ อันนี้ผมไปเบ็ดใหม่แล้ว ผมอะตอนแรกมีเงินอยู่100,000นะเอาไปซื้อลิลิกมาเอามา enchant แฮตตี้ให้เบ็ดใหม่ บอกเลย โอ้ยกว่าจะได้ใช้ไป10ก้อนเบ็ดแคนดี้ ราคา1,500 1,500 1,500 1,500 1,500อยู่ไหนนะ เนี่ยผมได้ปลาฉลามวาฬกับโมซา อ่ะแล้ว stat หรือว่าสถิติมันก็เยอะครับ บ้านไหนวะที่มีเบ็ดแคนดี้ เปิดไหมเปิดไม่ได้ บ้านหลังไหนวะขอตัดเลยนะครับ น่าจะใช่นะครับบ้านหลังเนี้ย น่าจะเปิดได้ด้วยเปิดดิ ไหนวะ นี่ไง ซื้อมาก่อนไหมเก็บสะสม ไหนวะ เฮ้ย ตาบอด อ๋อนี่ไง ก็ดีอยู่มั้งนะ มั้งนะ แล้วก็จะ ไม่ได้บาเลยเยอะแยะหรอก วับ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  วับออกไปก่อน มาตรงนี้แล้วก็ รอก่อน อ่ะมาโผล่แล้ว เปิดดิ ตกปลาตรงนี้ น่าจะดีอยู่ไหนดิ ตรงนี้ก็ได้ครับขี้เกียจ ย้ายไปเกาะอื่น เห็นไหม เนี่ยครับความพิเศษของเบ็ดนี้ อันนี้ผมจะรีบอ่านหน่อยนะครับกูปวดขี้ไอ้เหี้ย โอ้กูปวดขี้สัตว์ โอ้กูจะตายแล้วโอ้ ตอนแรกมันไม่เตะเลยนะครับไม่รู้มันตัวเหี้ยอะไร ในเดี๋ยวนี้ผมมีปลาครบแล้วรู้สึกดีใจว่ะ ใช่รู้สึกดีใจ ตอนนี้ผมว่า ผมจะเก็บเงินไว้ทำอะไรดี ผมอยากได้โนไลท์รถตอนเนี้ย ฟาร์มเวลตอนนี้ก็ง่ายเลือกบัวมีเบ็ดนี้ ใช่ ผมมีเบ็ดนี้รู้สึกง่ายไปหมดเลย ง่ายมากเลยนะเบ็ดนี้ ก็มุดๆ มันก็มันดีอยู่แล้วมั้งนะ ดีอยู่แล้ว ไอ้ที่ว่าผมไปดองไอโชเนตไว้แล้วเอาไปขาย เกาะเทราพินตอนนี้มันลองไปแล้วห่วยแตกมาก ผมอยากได้แตงกวา เชล เจอแล้ว อันนี้ผมเหลือตั้ง 23 เอาไปทำ โอ้ กูรู้แล้ว กูจะทำอะไร กูทำแบบนี้ไง วางไว้เถอะ ทีนี้ก็วางได้ กูควรทำแบบนี้ดีกว่าไหม วางได้เท่าที่มีแล้วกันนะ ก็น่าจะวางได้นะครับ วางหมดไปเลย ยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่เอาเดทไทเดนล็อต เพราะมันห่วยแตกสำหรับผมอะนะ แล้วกูจะตกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เออ กูยัง เรียบร้อย กล่อง เหยื่อ เขาต้องสกินเหรอ ผมไม่มีเงินเติมหรอกนะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กู ผมค้างไปแล้ว เดี๋ยว EP หน้ามาจัดใหม่ให้